เอาแม่งดี
คือขออีกสักไฟก่อนเลิกได้ไหม
อีกสักไฟก่อนเลิก
ไฟเดียวเนี่ยวัดกันไปเลยแล้วก็พักเลยจะแยกก็แยก
ได้พี่
โอเคตามนั้น
ปืนตอนนี้มีแค่ตีคนเดียว
เมื่อกี้เราอุ้มได้บ้างป่ะพี่
ไม่ได้เลยตำรวจมา
มือจัดอีกไฟนึงดิ
กูถ้าอยากอุ้มต้องล้มแล้วไปเลยล้มแล้วไปเลยเว้ยไม่มี
คือกูจะตายแล้วไง
กูก็จะตายเนี่ย
พูดก่อนไหมไอ้ ตัวเอง
ฮัลโหลไอ้หลง
มันอาจจะไปตู้นะเว้ยเพราะว่าพวกสอนออะไร
ฟูแป๊บเดียว
มันออกหน้าสอนอมันหายไปแล้วอะ
มันได้ไปกุญแจแดงใช่ป่ะ
ตู้นะเว้ย
โอเคได้ตามนั้นโอเคมากระไรเขียวว่าไอ้หลง
ที่ขนาดเราไม่ยิง
อยู่กับบิลลี่หน้าสอนอ
เออ
จริง
หลงว่ามันน่าจะเป็นกุญแจแดงเติมของ
มันก็ไม่ยิงนี่ทำไมตำรวจมา
มาเติมของเพราะของเราหมดจริงๆไม่น่าไม่เติมน่าเอาแม่งเลยซ้ำ
น้อง
ถ้าเติมต้องเอาแม่งเลย ถ้าเรื่องไม่ได้เติมเพราะเหมือนเราอะ
ดังไว้ดิ
ไอ้ซันอยู่ไหนไอ้ซันมีบอสคอยยังวะสรุป
อันนี้ซ่อมอย่าง
ฮัลโหลบริการ
มีแล้วแสดงมีแล้ว
ดูกุญแจแดงให้ผมอยู่ไหม
ไม่มีรอพี่บิลลี่
ดูอยู่ครับ
ดูกุญแจแดงให้ผมหน่อยมี OVER เข้าไปปะ
ลองไปเติมน้ำมันก่อน
ตอนนี้เลยนะตอนนี้เลยนะเช็คให้ผมหน่อย
ได้ครับตอนนี้เลยได้ครับ
โอ้พี่อยู่ไหนรถไม่พอเขาไปตู้กันแล้ว อ๋อกี่นาทีอะ
มันเพิ่งไปไม่ใช่เหรอ
อะไรหรอ
โอ้มันต้องรอก่อน
ไม่พี่ให้คนดักกุญแจแดงไว้เลยไง OVER อยู่ตึกลานจอดรถตรงแลนฟ้า ต้องเลือกแล้วว่ามึงจะเล่นหรือมึงจะเติมของ
พี่ก็เลือกดิไม่ใช่ผม
งั้นต้องแลก
มี
เฮ้ยฟัง OVER อยู่ตึกจอดรถตรงข้ามแลนฟ้า
สายคนซื้อมา
เอาไว้พี่
แล้วมันลงรถ
แต่ของเราไม่พอนี่
นึกออก
ไม่ของเราน้อยมากเลยเหรอ
เอาข้าวเอาคุณหนอก็ผมเล่นได้อะเล่นได้อะ
กูก็พอเล่นได้อะ
เล่นได้เล่นไปเลย
มีครับมี
ต้องรอบินมาถ้าพี่โทรตามบินให้บินมาเลยทั้งนั้นอ่ะ
มากำลัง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 มา
ใจอะไรไป
ไอ้ติ๊บเราไม่ยากที่สุดนะเว้ย มึงคนเดียว
ไม่ครับ
นั่งบนรถไปไว้ตีมึงขับวนไปวนมายิงเรื่อยๆ
ก็เหลือแค่10 นัดแล้ว
แล้วหน้าสอนอ
แล้วอะไรนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ไอ้ซันน่ะ
ครับผม
ไอ้ชมอ่ะอะไรชม
ว่าไงครับ
ไอ้บินแล้วชมอ่ะ
แล้วไอ้นั่นไหนพอนะ
มาแล้วให้โอเค
ยังไงนะ
ใครมีของซ่อมเมื่อวานขอ
ส่วนใหญ่พวกผมจะไปพักกันแล้วพี่
อ๋อจะพักแล้ว
ใช่คือ
มึงออกพี่ไปก่อน
ครับ
จะไปนอนกันนะพี่
ครับ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าโทรมาบอกอันนี้มันจะโอเคกว่าไหมพี่
อ๋อได้ครับตามนั้นครับตามนั้นครับตามนั้นครับถ้าเราตัวพัก
ยังอยากซัดต่อก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเราโทรพักให้พี่พูดว่าไงอ่ะพี่ก็อยากต่อแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ฝั่งเราอ่ะ
คือมันต่อได้พี่แต่มันจะไม่มันอาจจะมีแค่นิดเดียวแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบเข้าไปไฟกับพี่อะดิ
6 โมงเช้าได้ปะล่ะ
เขาขอพักแล้วอ้วนโทรมาขอพัก
แอบบางคนก็จะแอบ
พักวันนี้เหรอพี่คือวันนี้เหรอ
เออวันนี้เขาขอพักแล้วเขาโทรมาเขาบอกขอพักพอดีแล้วน้องๆเขาจะไปนอนแล้ว
พี่เฉินไปดิ
อยากมีอะไรก่อน
ไปตึกหน้าดิอย่าเอาแม่งปะ
เอาแม่งดี
คือขออีกสักไฟต์ก่อนเลิกได้ไหม
อีกสักไฟก่อนเลิก
ไฟต์เดียวเนี่ยวัดกันไปเลยแล้วก็พักเลยจะแยกก็แยก
ได้พี่
โอเคตามนั้น
ไม่ปืนนะปืนตีฟมีคนเดียวยิงปืนตกไม้ได้นะเว้ยตีฟปืนมันอะ
ปืนมันเหลือ2ตัวติ๊บ
ไอซันอยู่หน้าสน
เราอยู่ครบเปล่า
ไอซันส้มอ่ะ
กูรับเอง
ซันส้มอยู่หน้าสน
พี่ก๊อตไปไหนอ่ะพี่
เฮ้ยฝ่ายหนึ่งหน้าซิ่งแบบปืนชิบหาย
พี่ไม่ได้อยู่ไหนอ่ะ
รีบไปเติมได้นะเว้ยรีบไปเติมได้นะเว้ย
รีบไปเติม
ไม่ไอหลงจะไปเติมของไหม
รีบเติมของรีบเติม
จะไปเติมของรีบไปกูจะแดงกูจะแดงไปเลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆกูจะแดงเร็ว
เอาอยู่
พิมพ์ทักแชทดิ
ๆคนนี้เพจเยอะป่ะเพจตู้พี่หมดแล้ววะพี่เอาให้คนในแก๊งเราหมดแล้ววะ
ไอ้สัน
ไม่ดีแล้วครับคนดูที่เขาโทรมาขอพักแบบนี้ครับมันทำอะไรไม่ได้อ่ะก็ต้องโทรมาขอพักก็ต้องขอพักอ่ะถูกปะล่ะ
ผมไปขายยาแล้วเงินหมด
ก็ดีกว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีแม่งออกไปเลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยบอกหน่อยก็ยังดี
เป็นการตีแปลก
ปกติเขาออกเลยนะผมบอกให้ และออกไวด้วย
ใช่ใช่มีกล่องไหม
ไม้อันที่สามจะไปฝากกับตำรวจอีกหรือเปล่า
เพนหมดว่ะ
เฟี้ยวแต่เฟี้ยวแบบพี่เชื่อแบบพี่มึงไปฝากตำรวจใช่ป่ะ
ครับพี่
แล้วมึงก็เอาไม้อีกอันเก่ามา
เอดีใครจะอีกปะ
อีกมึงก็เอาไม้อันเก่ามา
ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทัน
เหตุกับตำรวจ
เฮ้ยเติมแค่เพนแล้วไปดีกว่าเสียเวลา เวลาน้อย
ไอ้ซันเอาเพนให้เอเฉินก่อน
ไปแล้ว146
คุณเปล่าอะไรคุณเปล่าอะไร
หยิบล็อกพี่เปลือกผมได้พี่
พี่เชิญกระเป๋าอะไรพี่
99
146นะครับ
ขอ20ขวดเอามา20ขวดพอ
832 832
เปิดตู้ไม่ได้
ล็อกปิ๊กล็อกปิ๊กใครมีบ้าง
เอ้ยไปอุ้มตัวเองไปอุ้ม เอสมิธเอาไป
ใครมีข้าวเหลือ
เปิดตู้ไม่ได้กดตู้ตัวเอง
ไม่มีคุณแม่ครับคุณแม่ขอเกาะหน่อยได้ไหม
ได้
ใครมีล็อกปิ๊กไหมครับ
ขอหนึ่งได้ปะ
มีล็อกปิ๊กไหมครับ
ใครมีรถคอยบ้าง
ยังไม่ได้เกาะเลย
มีไม่มี
684 684
พี่ขอเพลง
มีวัดคอยมี
ให้ซันหน่อย
แต่มันไม่เวลาแล้ว
ยังไม่ได้ใช่ไหมโอเค
761
ตีไม่ทันแล้วต้องไปเลย
เกาะหมดแล้วนะคะ
เจ็ดอ่ะเกียร์ไม่ได้
ไม่หมายถึงเนี่ยพอให้เกียร์
พี่ขอเพลงหน่อย5ขวด
ที่รักเลข11
ไปรอหน้าพี่
เออรอหน้าเลย
พี่
กระเป๋า
194
เกาะเหลืออันเดียวแล้วอ่ะ
เหรอเก็บไว้
เออ เธอมีปะล่ะ
ไม่มึงเอาอะไรไป
อะไรฉันมีเกาะ
เขาแตกเขาแตกครับ
แตก
โอ้โหโอ้โหรถตำรวจ
แตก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 
เหี้ยรถตำรวจ
แตกแล้ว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 
โอ้ยพี่ก๊อตกำลังอุ้มอยู่ด้วย
ไฟสุดท้าย
โอ้รถตำรวจกูยังไม่ได้ออกโรงเลย
เขาจะพักเหรอเขาจะพักไม่ให้พักใช่ไหม
กูว่าจบแล้วว่ะ ตอนแต่เขาไม่เข้ามาแล้ว
แล้วพี่
จบแล้วครับแต่เขาก็ไม่เข้ามาแล้ว
รถตำรวจของผมมากครับ
อ้าวก็บอกเขาจะพักที่ไม่ให้เขาพักอ่ะ
เออ
แตกว่ะ
คิมิโนโตะอิโกชิมะฮานามะฮารากิเจอเลยอ่ะ
เฮ้ย
โคตรฮานามิเลยเหรอ
โอ้ย คุยอุตส่าห์ได้รถตรอ ยังไม่ได้ใช้เลยสัตว์
วันนี้จีจี
ก๊อตกูอุ้มอยู่
ไม่อยากให้เราพักสินะ
ใช่เหรออุ้มอยู่เหรอ
ใช่ก๊อตอุ้มอยู่15 นาที
โอ้โหเหลือเชื่อ
15 นาทีเอง
โคตรยาว
ไอ้เฟิร์สเขาเดือดอะไรวะฮะซูเฟิร์ส
มันงุนเงียตำรวจ
ตำรวจมันอยู่บนรถมันก็ยิงไว้เห็นแล้ว อยู่บนรถแบบมันก็ยิงไอ้เฟิร์สเฉยเลย เข้าใจตำรวจครับ ว่าแบบว่าอยู่ในพื้นที่นะ
กูอะพอเข้าใจแล้วว่าทำไมมันจึงจะสีขาวเพราะมันคิดว่าสีดำมาเป็นตำรวจเพื่อนมัน บอก
ใช่
เออ
มันชวนเหมือนกัน
เป็นไปได้นะเว้ย
แต่ก็เรื่องจริงใช่ใช่
พูดจริงเลย
อะไรเหรอพี่
ที่ตำรวจมันจริงจะสีขาวอ่ะเพราะมันคิดว่าสีดำมันคือตำรวจที่เป็นเพื่อนกันแต่จริง
มันมองจากความชัดเหรอสรุป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยงั้นเราไม่ใส่เสื้อสีดำแล้วเรานัวดิ
เออเอาดิ เรามี
เออดิแม่ดูดิจะยิงใครวะ
เอาว่านัวปะล่ะแน่นอนเล่นนอนนัวปะล่ะ
พี่ขนาดยูวิต่อยกับพี่อ่ะพี่ยังโดนเลย
เออต่อยกูก่อนด้วย
อะไรอะครับ
กูต่อยไม่ต่อยต่อยกูก่อนกูโดน
นั้น
พี่ก๊อตเสียดายว่ะ
อะไรครับพี่ฮงทางผมงี้ได้ไง
อันนี้เราพักเลย
ได้อีกสักไฟเหรอ
เขาน่าจะพักแล้วครับเขาน่าจะพักแล้วครับ
แล้วอันนี้คือถ้าเจอนี่ตีต่อได้เลยป่ะหรือว่า
ตีต่อได้เลยครับตีต่อได้เลยครับแต่หมายถึงว่าเขาบอกว่าหลังๆเขาพักแล้วเขาบอกถ้าเกิดแกงเขาเหลือนิดหน่อยเขาก็จะหลบเขาบอกกันเลย
เออถ้าเขาหลบแล้วขายยาแค่นั้นเจอเขาก็ทืบ เรียบร้อยเราไปขายยาโดนเขาก็ทืบ กลับกัน
เออพี่แบงค์ผมถามดิตอนพี่เอาปล่อยเอาศพไปปล่อยข้างบนอ่ะไอ้บนตึกนั้นอ่ะ
เออ
พี่เห็นมันอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
พี่เห็นมันโดนลมพัดกระเด็นลงไปข้างล่างกระแทกอะไรไม่รู้มันลอยวิวลงไปเลย
เพราะภาพพวกกูคือแบบว่า มันหล่นตรงนั้นพอดีเว้ย
มันอยู่ตรงตะแกรงแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วพออยู่ตรงแกงกูแค่นั้น
มันอยู่ที่ภาพคนปล่อยเว้ย
มันอยู่ที่ภาพคนปล่อย
กูกาตรงตะแกรงแบบเป๊ะๆแล้วอ่ะแต่มันยังเสือกไอ้นี่อ่ะ
มันเด้งปะพี่ใช่ปะหนูเคยเป็นอยู่เวลาวางศพแบบดีดออกไปเลยอ่ะ
มันดีดออก
อ้าวพี่ก๊อตของพี่อ่ะเป็นไงบ้าง
13 นาทีปืนกับไม้กอล์ฟ
นี่คือเขาไม่ได้หาแล้วดิ
แล้วตำรวจไล่กูอย่างเยอะเลยที่
ที่ยูมิด่าผมเองโง่
เราไงต่อครับ
มันจัด
วันนี้
มัน
มันจัดมันจัดจัด
ขับรถอะไรพี่
ฮอหลุดแล้วหลุดอีกกับฮากุโช
ถ้าพี่ขับพลาดอ่ะ
แต่กูบอกให้ ว่านีออน นีออนในเมืองอะ
เติมอีกแล้วเหรอ
เติมอย่าโง่
ไม่ได้ดูบุหรี่มา
เจ็บคอ
เอาดี
เออดูบุหรี่มาบ้าปะเนี่ย
ไปพิสูจน์ก่อนแป๊บนึง
เราบอกให้ว่านีออนอะของในเมืองอะของจริงของจริงของจริงจัด
เฮ้ยนีออนเดี๋ยวในเมืองของจริงครับบอกแล้วของจริงนีออนอะ ในเมืองของจริงจัด
เออพรุ่งนี้มาเบิกให้กูขายยาหน่อยดิวะไอ้บิน
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยอะ
พรุ่งนี้มาเบิกตอนเช้ากูขายยาดิ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know.